สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ business model ไขความลับธุรกิจเติบโตคุณผู้ชมขาดิฉันยืนอยู่หน้าสิงโตพ่นน้ำไม่ได้ไปที่ประเทศสิงคโปร์นะคะแต่อยู่ที่โรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์กรุงเทพสาขาประชาอุทิศค่ะหรือใช้ชื่อย่อในการซื้อขายว่า SISB เป็นธุรกิจโรงเรียนนานาชาติแห่งแรกและแห่งเดียวที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยวันนี้เราจะมาเปิด business model ของเขากันค่ะ ปัจจุบันบริษัท SISB จำกัดมหาชนประกอบธุรกิจเพื่อการศึกษาโดยเป็นผู้รับใบอนุญาตจัดตั้งโรงเรียนในระบบตามพระราชบัญญัติโรงเรียนเอกชนประเภทโรงเรียนนานาชาติโดยเริ่มต้นจัดตั้งโรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์กรุงเทพซึ่งเป็นสถานศึกษาแห่งแรกในประเทศไทย ที่นาหลักสูตรการเรียนการสอนจากประเทศสิงคโปร์มาใช้เพื่อเป็นหลักสูตรพื้นฐานสําหรับการจัดการเรียนการสอนแข่งขันผมคิดว่าสําคัญที่สุดก็อยู่ที่ตัวเองเราผมคิดว่า s s p จุดมีจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็เป็นเราพัฒนาตลอดเวลาเรื่องเกี่ยวกับการเรียนการสอน ื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่คะทั้งหมดประมาณ20ไร่ครับอ๋อยี่สิบไร่ใช่ไหมคะเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเพื่อการเรียนการสอนสักเท่าไหร่คะเออ่เพื่อการเรียนการสอนก็ประมาณอ่าประมาณหนึ่งส่วนสามค่ะ ถึงภาพรวมของธุรกิจโรงเรียนนานาชาติค่ะว่าตอนนี้ภาพรวมเป็นยังไงคะมีมีการเติบโตสูงไหมคะโอเคจริงๆภาพรวมของโรงเรียนนานาชาติปัจจุบันที่เมืองไทยทั้งหมดประมาณ2 0งแห่งฮะเราก็คิดว่าที่โดยจากข้อมูลเรามีอยู่ฮะโรงเรียนนานาชาติที่นักเรียนยังเติบโตต่อปีประมาณ7 8นฮะ ปัจจุบนันเรามีข้อมูลจากกระทรวงที่ปี2017ประมาณ5 0มั0นกว่าคนเราก็เห็นที่ตัวเลขนี้ตั้งแต่2 0 1 0ขึ้นมาทุกปีจาก30,000ตอนนี้50,000 60,000คุณผมคิดว่ายังมีตลาดจะ,อะโอกาสเติบโตของเซกเตอร์นี้ฮะที่นี้การเติบโตของทาง SISB เนี่ยเราเติบโตปีละกี่เปอร์เซ็นต์คะ เราติบโตที่ผ่านมาเพราะว่าเรามีเปิดโรงเรียนใหม่ฮะเราเติบโตมาสิกว่าเปอร์เซนต์ฮะจุดแข็งจุดเด่นของ SISB ทีนี้ SISB จุดแข็งก็จะเป็นอยู่ที่เราตั้งแต่2001เปิดโรงเรียนฮะ<ม>ก็เติบโตทั้งวันนี้ก็มันกจุดแข็งก็จากผู้ปกครองฟีดแบ็กกัหนึ่งเราก็เป็น โรงเรียนหนึ่งสอน3ภาษาฮะมีภาษาจีนฮะอยู่ในหลักสูตรเลยหมายถึงความหมายคือทุกวันเด็กต้องเรียนภาษาจีนอยู่ในหลักสูตรฮะอาอทิตย์หนึ่งกือบ20%ของเวลาต้องเรียนภาษาจีนสองก็อยู่ที่ที่เกี่ยวกับทีอ่อ่หลักสูตรของเราที่คณิตศาสตร,ร์กับวิทยาศาสตร,ร์ฮะเราค่อนข้างจะยอมรับที่สากลอยู่แล้วฮะเรื่องเกี่ยวกับ ไปแข่งขันเรื่องเรื่องพิซซ่าเรื่องอะไรต่างๆฮะเราก็เห็นที่ผลออกมาจากเด็กฮะก็เป็นเป็นข้างๆข้างๆเป็นสำเร็จฮะทีนี่ก็จะเป็นที่ยอมรับมาจากที่ผู้ปกครองกลุ่มหนึ่งอีกจุดหนึ่งผมคิดว่าสําคัญก็เป็นที่พัฟเวย์เราสามารถนําเด็กฮะตั้งแต่อนุบาลประถมะเตรียมเขาเขา้ขา,ม,ามัธยมมัธยมปลายฮะ ก็สามารถเข้ามาไหลฮะดยไหลายช่องทางเลยฮะเมื่อเด็กจบไปก็จะไปม,มีไปที่มาไหลยอยู่ในเมืองไทยอินเตอร์โปรแกรมค่ะในแง่ของการแข่งขันของธุรกิจนี้เนี่ยอะไรคือแฟกเตอร์สำคัญคะที่ทำให้ความโดดเด่นของแต่ละนานาชาติเนี่ยสามารถแข่งขันได้แข่งขันผมคิดว่าสำคัญที่สุดก็อยู่ที่ ตัวเองเราผมคิดว่า s s p จุดมีจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็เป็นเราพัฒนาตลอดเวลาเรื่องเกี่ยวกับการเรียนการสอนสถานที่ฮะอยากจะอัปเดตที่สุดเราก็มีอมอนจับที่อยากจะสร้างเด็กเป็นวงรวมเรากพ็พยายามจะมีกิจกรรมหรือหลักที่กิจกรรมหลังเลกเรียนมีขับมั่งมีทําให้มีมอนจับ มาผลิตลสมมติผลิตรายการากีฬาการแสดงต่างๆฮะให้เขามีโอกาสมีสัมผัสที่ชีวิตจริงฮะ,ะนี่เป็นออเดโทเรียมฮะ,ะ,ฮะราะว่าจริงๆเราสร้างมีมีมีไอเดียสร้างตึกนี้ก็หมายถึงเราก็อยากให้เด็กม,มีโอกาสอินกับเวทีจริงมา มาเพอร์ฟอร์มาเพราะว่าจริงๆผมมาบอกส่วนส่วนใหญ่คนเราเอเชียแค่ขี้อานิดหนึ่งอาจ<ต><ม>จะไม่เคยออไม่กล้าแสดงออกอาจจะไม่มีค่อยมีโอกาสขึ้นเวทีด้วยถ้าที่โรงเรียนฮะเรากับทุกคนนะก็จะมีโอกาสขึ้นมาเวทีมาแสดงเลยเหมือนกับที่เราอนุบาลเราเพิ่งจบจบปีการศึกษาทุกคนก็จะมีโอกาสมาที่นี่แสดงไม่่ารับปริญญาที่อนุบาลอย่างนี้ฮะเราก็มาทุก ทุกสาขายกเว้นเชีงใหมตอนนี้เรามีทั้งหมด5 5ที่ใช่ไหมคะที่เปิดโรงเรียนอา,าชาชัตน SISB 5ที่เนี่ยแคปซิตี้เราตอนนี้เท่าไหร่คะ,ะทั้งหมดแคปซิ i t ตี้เรามี4,175คนฮะทั้งหมดที่ก่อนหน้านี้2 0 1 6เรามีแค่แคปซิตี้2 1 5 0 3ปีนี้เราก็ขยายแคปซิตี้ขึ้นมาเกือบเท่าเลยฮะ ในเรื่องของการคิดค่าธรรมเนียมการเรียนการสอนเนี่ยอนุบาลประถมมัธยมเนี่ยเรามีวิธีการในการคิดค่าธรรมเนียมยังไงฮะต่างกันไหมฮะมีต่างกันฮะจริงๆที่เรนจ์ของเราฮะ,ะที่อนุบาลประมาณ3ามแสนต้นๆฮะถึงมัธยมปลายฮะก็ประมาณ0กแสนกลางๆาเฉลี่ยก็อยู่ประมาณประมาณสี่แสนห้าฮะ ฟังดูเหมือนว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราลงทุนไปค่อนข้างเยอะละห้าห้าโรงเรียนแล้วก็ตอนนี้เราเนี่ยมีแคปซิตี้อยู่ประมาณ4 0 0พกว่าคนแต่ตอนนี้ใช้ไปแค่ครึ่งเดียวเองนั่นหมายถึงว่าเราจะช่วงช่วงอีกกี่ปีข้างหน้าที่ลเนี่ยเรายังไม่มีจําเป็นต้องต้องลงทุนแต่ไม่มีโครงการใหม่ฮะเราก็จะไม่ลงทุนฮะหมายถึงถ้าเราลงทุนไปหมายถึงเืออยู่ที่เราจะสร้างแคปซิตี้ capacity, ฮะ ส่วนเลิศหมายถึงที่ภายในก็อาจจะมีเคเพกไม่อมแซมอะไรอย่างนี้ฮะแน่นอนเราก็มีบางส่วนเราบัจจุไว้ฮะแต่พูดถึงที่เราปัจจุบันมี4,000กว่าคนแต่เราจริงๆคุณถามผม3-5ปีแต่เราจะขยายแน่นอนเราก็จะเพิ่มแคปซิตี้หมายถึงเพิ่ม capacity, แคปซิตี้จะหมายถึงนักเรียนเราก็แอสเปคจะเข้ามามากขึ้น คุณผู้ชมฟังเรื่องของความแตกต่างของโรงเรียนแห่งนี้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาฟังความเห็นของครูของเราทั้งสองท่านกันบ้างช่วงน,นี้พักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมครับวันนี้เราไปเรื่องของความรู้นะคะเป็นธุรกิจโรงเรียนค่ะ SISB เมื่อสักครู่นี้ไปพูดคุยกับผู้ริหารมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ในเบรกนี้ลองวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของ SISB กันนะคะกับดรนิเวศเหมวชิระวรากรและดรวิสิตองคพิพันธนกุลค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะคุณผู้ชมคะเราคุยกับมุมมองของนักวิเคราะห์กันก่อนนะคะุณวิสิตคะเป็นที่เดียวก็คือธุรกิจโรงเรียนนะคะที่จะเรียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะคะแต่โมเดลธุรกิจของเขาก็เมื่อสักครู่ผู้ริหารพูดไปค่อนข้างชัดเจนนะคะมองในมุมของนักวิเคราะห์บ้างดีกว่าว่า วิเคราะห์ business model ของ SISB ไงมคะครับ business model ของ SISB เนี่ยเป็นบริหารโรงเรียนนานาชาติหลักสูตรสิงคโปร์นะครับซึ่งปกติโรงเรียนนานาชาติมีหลักสูตรหลักสูตรของอเมริกาหลักสูตรของอังกฤษ SISB เนี่ยเป็นหลักสูตรสิงคโปร์นะครับซึ่งก็คือว่าในปกต,ติตอนนี้เนี่ยจำนวนโรง,งเรียนนานาชาติเนี่ยอยู่ประมาณส180ักร้อยแปดสิบโรงที่ทำแบบ SISB เนี่ยอยู่มาสักสี่สิบโรง มีทั้งหมด180เหมือน SISB 40ใช่ครับจำนวนนักเรียนนะครับนักศึกษาที่เรียนในโรงเรียนนานาชาติเนี่ยอยู่มาสะ50,000ท่านนะครับทั้งระบบเลยนะครับที่อยู่ใน SISB เนี่ยอยู่มาสะ2,400พคนนะครับก็คือว่าแต่โรงเรียนเนี่ยมี capacity หมายถึงว่ามีความสามารถในการรับนักเรียนนะครับประมาณ4 2่พปัจจุบันอยู่มาณสองพันสี่นะครับก็คือว่าสามารถรับนักเรียนเพิ่มได้อีกเท่าตัว นะครับฉะนั้นเนี่ยเงินที่จดทะเบียนแต่หลังซับเนี่ยส่วนหนึ่งก็เอาไปขยายนะครับรก็คือเพื่อรับน้องเรียนเพิ่มนะครับถ้าดูนักเรียนที่เข้าไปศึกษาใน SISB เนี่ยนะครับประมาณ80%เนี่ยนะครับอยู่ระหว่างช่วงเตรียมอนุบาลถึงปฐมศมกนะครับในส่วนที่มัธยมขึ้นไปเนี่ยนะครับก็ยังยังเป็นส่วนน้อยอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ถ้าเราวิเคราะห์ SISB เนี่ยอันที่1เราต้องดูเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเรื่องประชากรศาสตร์นะครับอันที่2เนี่ย คือการเปลี่ยนแปลงคือผู้ปกครองที่มีเม็ดเงินเพิ่มขึ้นอาทิเช่นเขาเรียกว่าไฮเน็ตวิร์ดนะครับว่าไรายได้ไรายได้เพิ่มขึ้นนะครับไฮเน็ตวิร์ดเนี่ยไฮเน็ตวิร์ดเนี่ยคนที่มีไรายได้ครูเรือนเนี่ยที่3 5ล้านบาทขึ้นไปนะครับถือว่าเป็นไฮเน็ตวิร์ดนะครับที่สามารถส่งเข้าเรียนในโรงเรียนานานาชาตินะครับซึ่งขออนุญาตดูในเทนแรกก่อนแนวโน้มแรกนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับแนวโน้มประชากรศาสตร์ะนะครับก็คือปัจจุบันเนี่ย คนที่อายุระหว่าง0ถึง19ปีเนี่ยอยู่มาสัก24%ของประชากรทั้งหมด<ฆ>นะครับในอนาคตอีก10ปีข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะหรือประมาณสัก21%นะครับและอีก20ปีข้างหน้าจะเหลือ18%อก็คือแนวโน้มเรื่องประชากรศาสตร์เนี่ยคนในวยัย0ถึง19ปีเนี่ยนะครับจะน้อยลงจะน้อยลงนะครับแต่สิ่งที่สามารถที่จะคอม p e นเซชดเชยได้คือเรื่องของตัวคูณเรือนที่มีไรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ในสิปีที่ผ่านมาเนี่ยครูเรือนที่มีรายได้ที่มีเรียกว่าสินทรัพย์เกิน 3. 5ล้า,บานบาทขึ้นไปเนี่ยนะครับโตขึ้นปีหนึ่งสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับต่อปีนะครับฉะนั้นจะสังเกตนะครับว่าครูเรือนที่มีรายได้เพิ่มขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะครับการเดียวกันเนี่ยโครงสร้างประชากรศาสตร์เนี่ยก็อาจจะไม่เอื้อเรื่องของโรงเรียนนะครับถ้าเรียนหามอาจารย์นิเวศนิดนึงนะอาจารย์น้องพิซ่าก็นานาชาติเหมือนกัน แล้วอาจารย์มองอยังไงคะ SSB จุดแข็งของเขาเพราะฟังจากจานวนก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะในตลาดรื่งเยนนานาชาติเขามีจุดแข็งอะไรคะอาจารย์ผมว่าเรื่องการ organize ซึ่งการจัดการเรื่องการหาลูกค,ค้าหรือเรียนอะไรต่างๆอันนั้นเขาก็อาจจะมีมีความสามารถตรงนี้โดดเด่นกว่าแต่ยุคเวอันนั้นแล้วเนี่ยก็จะเหนื่อยนะครับเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นธุรกิจที่รับหรือชาริตี้หรือองค์กรการกุศล พวกวัดพวกโบสถ์เขาเขาเหมือนกับว่าควักเงินที่ไม่มีต้นทุนมาทำนะซึ่งตัวนี้เป็นตัวเช็ดที่สําคัญที่สุดลรงหมา,หายอะไรเอกชนโรงเรียนเอกชนต่างๆเนี่ยก็จะเจอประเด็นนี้หมดนะที่ว่าคุณจะทำคอมเมอร์เชียลเพื่อทํากําไรเยอะๆเนี่ยยาเพราะมันมีคนที่เขาต้นทุนต่ำแทบจะไม่มีต้นทุนนะในการลงทุน,ท,นที่เข้ามาแข่ง แล้วปรากฏว่าเนื่องจากเขาทํามานานนะแล้วก็เนื่องจากมีการสนับสนุนอะไรต่างเนี่ยชื่อเสียงอะไรต่างเนี่ยนำมาเป็นคนมายอะไรเก่าแก่เป็นนู้นเป็นนี้เนี่ยเขาก็จะได้นักเรียนที่ดีๆไปนะได้นักเรียนที่ดีๆไปชื่อเสียงก็เขาก็จะดีดกว่าเก่งกว่า,านะมองในภาพภาพรวมเนี่ยก็จะบอกว่านี่คืองานบางอย่างเท่านั้นเองในสังคมประเทศไทยหรือของหลายประเทศที่รัฐเนี่ยเก่งกว่าเอกชน เ uh huh. พราะฉะนั้นตรงนีตง้ต้องเป็นเรื่องใหญ่ว่าคุณนะเป็นตัวรอง uh huh. คุณไม่ใช่ผู้นาเรื่องการศึกษาเนี่ยสังเกตน,นะฮะโรงเรียนไทยเนี่ยโรงเรียนเอกชนไม่มีทางสู้โรงเรียนรัฐโรงเรียนรัฐ hmm. นี่เขาก็มีแต่คนแย่งกันอยากจะเข้าด้วยคนอยากจะเข้ามหาวิทยาล,ายลัยรัฐคนอยากจะเข้าเพราะเอกชนคือที่เกิดขึ้นมาได้เติบโตขึ้นมาได้ในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยก็ uh huh. คือเป็นเพราะว่ามหมาย,ายัยรัฐไม่ขยายตัวเพียงพอที่จะรับนักเรียนเขาก็เลยดึงเอา คนที่เข้าหมายไร,รักไม่ได้เช่นเดียวกับโรงเรียนเช่นเดียวกับอะไรเหมือนกันหมดนะ<ม>คือเกิดขึ้นมาได้เพราะว่าเขารับไม่ไหวแล้วอย่างที่ว่าเนี่ยการจัดการของหมายไรของรัฐของไรเขาไม่ไมไมเอพิเชียนผมว่ามันมันยากเหมือนกันนะคือซัพพลายเองเนี่ยของเอกชนที่เป็นอินเตอร์ที่เป็น, Inter, ปนงปสงภาษาตอนนี้ก็ยังเปิดกระหน่ำกันแบบเยอะมาก<ม>เพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่หลายครอบครัวก็บอกว่า S <S เขาอยากทำเขามีลูกเขามีเงิน <S <S เขามีที่แล้วก็ทำไม่ยากเดี๋ <S <S ยวนี้ยิ่งต่างประเทศเขาก็มีปัญหาเหมือนกับเราเขาก็ไหนมีกันจอยกันระหว่างหมายอะไรดังๆโรงเรียนดังๆมาเปิดจะมาโรงเรียนระดับร้อยปีในอังกฤษมาเปิดแข่งถามว่า SISB จะสู้เขายังไงเขาเป็นหลักสูตรสิงคโปร์อ่าน,นี่ก็จะเป็นโอเคแต่อาจจะแบบว่ามีคนบางคนบอกว่า จากเ,าเรียนระดับสิงคโปร์<ช>นาทีเนี่ยเนื่องจากว่าบริหารได้ดีแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าดูตามอันนี้น่ระดับมัธยมก็ยังไปไม่ค่อยไหวเพราะว่าเด็กเช่นเดียวกับมโรงเรียนเอก,กชนไทยะเราไปดูโรงเรียนดังๆเนี่ยหลายโรงเรียนเนี่ยพอถึงมัธยมจ้ายไปอยู่ของรัฐเ, <c oughs> เด็กอ่ะต้องย้ายเพราะเขาคิดว่าเฮ้ยเขาเขา,เขาเรียนอันนี้เพราะว่าตอนนั้นเข้าไม่ได้ <c oughs> แต่พอถึงไปปลายเนี่ยสามารถจะเแอปถ่ายตรงไหนเขาก็เข้าไป <c oughs> <c oughs> กลายเป็นว่าโรงเรียนพวกเนี้ยโรงเรียนเอกชนเนี่ยระดับมัธยมจะเสียเปรียบมากเด็กก็จะออกไปเรื่อยๆก็จะไปอยู่ไปแข่งขันกันที่อยู่ที่โรงเรียนนักเรียนหายนักเรียนหายค่ะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันว่าคุณจะเอารายได้จากไหนพอถึงว่าผสมเสร็จก็เริ่มหายละเหนื่อยนะเหนื่อยแล้วก็ประชากรก็ลดลงใช่ใช่ใช่ไหมคันใช่อันนี้อาจารย์มองภาพใหญ่จริงๆนะคะประชากรลดลงแล้วก็ โรงเรียนของรัฐเนี่ยยังมีคุณภาพลบเด็กส่วนใหญ่ก็ยังไปเข้าที่โรงเรียนที่อยู่แล้วแถมยังแข่งโดยตัวของเขาเองก็คือโรงเรียนนานาชาติด้วยกันเองอีกใช่ไหมคะมาถึงคุณวิสิตละกันนะคุณวิสิตมองยงไงฮะกับสิ่งที่อาจารย์วิเคราะห์ภาพใหญ่มันจะเป็นสิ่งที่มันสะท้อนเป็นเรื่องของการประเมินราคาของของ s i เอละตัวกระแสกําไรที่เกิดจากกระแสเงินสดเนี่ยนะครับปีหนึ่งของเขาเนี่ย อยู่มาณ150ถึง250ล้านนะครับภาษาการเงินหรือว่ามี EBITDA นะครับ uh huh. ก็คือกําไรที่ก่อนหักค่าเสื่อมเนี่ยนะครับอยู่มาณ150ถึง250ล้านก็ถือว่าเป็นธุรกิจบริการที่มีกระแสงเงินสดดีนะครับในส่วนของตัวมูลค่าของกิจการหารด้วยกระแสงเงินสดเนี่ยอยู่28เท่านะครับตัวผลตอบแทนคือตัวหูดเนี่ยอยู่สัก8นะครับ PE ปัจจุบัน ไพ e ์เออร์เนับก็คือราคาหุ้นหารด้วยกําไรต่อหุ้นเนี่ยตัวมูลค่ากําไรต่อหุ้นปัจจุบันเนี่ยให้ PE เกือบ58เท่านะครับเธอว่าสูงแต่ว่าซึ่งนักลงทุนมองเห็นการเติบโตในอนาคตใช่ครับตัวนักวิเคราะห์เองเนี่ยนะครับถ้าดูจากคอนเซนแซสนะครับปีนี้ก็มองการเติบโตที่68%ปีหน้าที่4 4นะครับก็คือหมายถึงว่าในช่วงสั้นเนี่ย ภาพใหญ่ผลกระทบของประชากรที่ลดลงเนี่ยก็อาจจะไม่กระทบมากแต่ภาพระยะยาวเนี่ยสิปีขึ้นไปเนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าตัวประชากรที่อายุระหว่าง0ูนถึงสิปีเนี่ยเริ่มลดลงนะนะครับจาก24%นตะครับในปัจจุบันเนี่ยจะลดหลือมันยีในอนาคตนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายของบริษัทนะครับบริษัทเนี่ยมีหนี้สินต่อทุนต่ำนะครับก็อยู่ประมาณสัดศูนเท่านะครับมี การหมุนเวียนของสินทรัพย์นะครับเขาเรียกว่า asset turnover นะครับที่ประมาณสัก0.4เท่าหมายความว่าด้วยสินทรัพย์ปัจจุบันเนี่ยสามารถสร้างไรายได้เพิ่มอีกเท่าตัวนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ว่าในช่วงสั้นเนี่ยก็ยังไม่ต้องลงทุนเพิ่มก็ใช่ครับก็คือสามารถทำรายได้เพิ่มได้นะครับแต่ระยะยาวเนี่ยด้วยโครงสร้างของประชากรที่เปลี่ยนไปนะครับจำนวนไฮเน็ต o ว k เนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ท้าทายกับบริษัทแต่สิ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของ,งเงินสดนะครับกระแสงเงินสดเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นธุรกิจบริการนะครับมีกระแสงเงินสดเข้ามานะครับมีวงจรเงินสดที่สั้นนะครับก็คือพูดง่ายคือเก็บเงินก่อนแล้วมาเรียนนะครับ<ม>ก็คือทําให้บริษัทเนี่ยนะครับสามารถมีกระแสงเงินสดเนี่ยอยู่ว่าปี1นึงล้านถึง250ล้านครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดแข็งของเขาใช่ครับเพราะว่ารับเงินมาก่อนเพราะต้องเก็บเงินก่อน ก่อนได้เรียนครับที่จะใกล้เข้าไปนั่งเรียนนะคะเรียนถามอาจารย์นิดนึงนะอาจารย์คะจุดแข็งจริงๆของ SISB เนี่ยคือเรารู้กันว่ามีโรงเรียนเยอะโรงเรียนนานาชาติแต่จุดแข็งของเขาที่อาจารย์มองเห็นเนี่ยคืออะไรนอกจากว่าการบริหารจัดก,การระบบแล้วมีอะไรอย่างไรคะยางอื่นผมคิดว่ายังไม่เห็นน,นคะครับเพราะว่านับวันเนี่ยแม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า Big n a m น s เนี่ยเริ่มเข้ามาเยอะมาก Big กเนมก็คืออะไรโรงเรียนร้อยปีที่มองน,นอกโคกับ ธุรกิจในเมืองไทยที่ใหญ่โตนะบางทีเป็นของกรรมดิใหญ่เลยพวกนี้เขาตั้งโรงเรียนมาเนี่ยไม่ได้หวังจะกําไรเลยนะหวังจะเป็นชื่อเสียงเป็นอะไรต่างๆเพราะการเป็นเจ้าของโรงเรียนมันเป็นอะไรที่ที่สังคมไทยเนี่ยเขารู้สึกว่าอันนี้เป็นอะไรที่น่ายกย่องเพราะนั้นการที่คุณจะพัฒนาไปถึงจุดน,นั้นไม่ใช่ง่ายการเติบโตของโรงเรียนเนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าถ้าเป,เป็นโรงเรียนจริงๆเนี่ยนะช้าเพราะฉะนั้นปัญหาโรงเรียนเนี่ยมันเป็นคอมมร์เชียลยากเพราะนนั้จริงๆยิ่ง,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 งเป็นโรงเรียนในในระบบมีชั้นมีนู่นมีนี่เนะี่ยเป็นคอมมร์เชียลยากแต่มาทุกวันนี้ผมว่ามันเป็นลักษณะแบบอัดฉีดเข้าไปอัดฉีดเข้าไปถ้าถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะจะไปไม่ไหวนะแล้วก็คุณตี้ก็จะไม่ตามมาเพราะว่ามันเหมือนกับว่าโรงเรียนมันต้องมีมันต้องมี c u เ t อร์มันต้องมี culture, ม b a ็กเกอร์ซัพพที่แบบเว r ร์รี่สตรอตอนนี้ถ้าถ้าเรารู้เนี่ยจะเห็นว่า Big กเน e ใหญ่ๆระดับเจ้าสูรของประเทศเนี่ยเขาก็ตั้งโรงเรียนแล้วชื่อเขาเนี่ยขายได้และที่บอกมีภาษาจริงภาษาจริงเขามีหมดแล้ว, <c oughs> ลวไม่ต้องม่ห่วงหรอกแล้วถ้าคุณจะมีแบบนั้นได้เนี่ยมันต้องค่อยๆบิวอัพบิวอัพมีนักเรียนที่จบมัธยมไปต่อโรงเรียนดีลีดไอวีไอวีอะไรต่างๆเนี่ยจับมาโอ้ ดูแล้วผมว่าเหนื่อยนะ<ห>จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นคอมเมอร์เชีย์แบบนี้มันอาจจะต้องเป็นแนวว่าไม่ใช่โรงเรียนอย่างเดียวลวะโรงเรียนที่เป็นแค่อันหนึ่งซึ่งโตช้าเป็นซัพพอร์ตคุณมีโรงเรียนภาษามีแคมป์ภาษาจีนภาษาอังกฤษอะไรอนะาจารย์มองว่าเขาควรอะไรที่จะแตกย่อยในซัพพลายเชนของเขาธุร,รกิจรรกจารศึกษาไม่ไม่ใช่ไม,ไม,ไม่ควรนะแต่ถ้ามันจะเติบโตกำไรดีๆโตได้เร็วกับปกติสามารถสร้างชื่อ ได้มันต้องไปแนวนั้น<ะ>เพราะแนวเนี่ยเขาจองมาร้อยปีแล้วคุณมาที่หลังเนี่ยคือเขามีเจ้าถิ่นเขาอยู่แล้วเอดผมถามว่านอกจากฮาร์วาร์ดสแตนฟอร์ดจูราธรรมศาสตร์มันมีใครไหมที่แบบว่าผมตั้งหมายอะไรแล้วภายในสิบปีชนะเด็ก เขามาอยู่กับผมมันไม่มีทางที่จะโตมันต้องมาธุรกิจการศึกษาซึ่งไม่ใช่แค่โรงเรียนโรงเรียนนี่เป็น just อันหนึ่งถ้าจะโตนะแต่เขาต้องทำอะไรเพิ่มนะอาจารย์ท่านอนนี้ครับผมพูดไงธุรกิจการศึกษาโรงเรียนสอนภาษาโรงเรียนเด็กเล็กเข้าแคมป์จัดงานสัมมนาจัดไม่สัมมนาจัดอีเวนต์จัดไปพาไปต่างประเทศไปเข้าแคมป์ภาษาอังกฤษนภาษาจีนแบบนี้อาจจะไปได้ที่จะโตได้เร็วเพราะว่า คนอื่นเขาไม่ทำนี่ไม่มีรัฐบาลไหนทําไม่มีโรงโบสถ์ไหนวัดไหนเขาบอกว่าจัดพวกนี้ไม่มีแต่ถ้าคุณทำล่ะคุณอาจจะเป็นผู้นําได้อาจารย์ให้เป็นหุ้นอะไรดีคะ s s b ก็ผมไม่รู้อะแต่ว่าจริงๆก็คือว่าเขาเนี่ยเก่งทางด้านนี้แล้วก็จริงๆธุรกิจการศึกษานี่จริงๆมันก็ไปได้นะแต่มันไม่ใช่โรงเรียนไงแต่มาแต่ว่าอันนี้ก็เป็นจุดที่เขาอาจจะมีโอกาสเติบโตค่ะ ถ้านาทีนี่ดูตัวเลขก็ยังเติบโตแหละเพราะว่ามาจากโรงเรียนเล็กๆแต่ว่าเป็นการเติบโตที่ผมว่ามันระยะยาวๆยั่งยากอะไรเงี้ยค่ะแล้วราคาล่ะคะอาจารย์อ๋ออันนี้ก็ราคาเขาก็ไปเยอะค่ะเก็บเจ็ดสิบเท่าเนี่ยมันก็จริงๆนี่คือสูงมากอ่ะแต่ว่าเขาเขาขายความเจริญเติบโตไงใช่ไหมก็ต้องว่ากันไป คนที่อยากเล่นการเติบโตจริงๆ,ๆแบบเร็วๆก็อาจจะชอบแต่พอเห็นเลยว่าเนี่ยปีหน้าโตห้า0ค่หสแต่ว่ามันจะอยู่ได้แค่ไหนคุณวิณสิตให้เป็นหุ้นอะดีคะหุ้นเติบโตเหมือนกันหุ้นเติบโตครับ,รบเอาล่ะคุณผู้ชมครับเป็นการวิเคราะห์โมเดลของ SISB นะคะอาจารย์นิเวศมองภาพใหญ่สำหรับในธุรกิจโรงเรียนอาจารย์บอกว่าโรงเรียนของภาครัฐเนี่ยยังแข็งแกร่งแล้วก็มีคุณภาพฉะนั้นเนี่ยก็ จะเป็นตัวที่ดึงเอาเด็กที่ต้องการจะต้องการการศึกษาที่มีคุณภาพเนี่ยเข้ามาอยู่ในโรงเรียนภาครัฐมากกว่านะคะในกลุ่มเอกชนด้วยกันก็จะมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงด้วยจากโรงเรียนนานาชาติด้วยกันแต่ว่าทางคุณวิสิตมองว่าเรื่องของกระแสงเงินสดเนี่ยของ SISB น,น่าสนใจนะคะเพราะว่ากระแสงเงินสดค่อนข้างจะสูงที่เดียวแล้วก็มีการเติบโตที่เห็นค่อนข้างชัดเจนในระยะสั้นๆตรงนี้อาจารย์นิเวศกับคุณวิสิตมองว่า SISB เป็นหุ้นเติบโตค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากสําหรับอาจารย์นิเวศแล้วก็ขอบคุณดรวิสิ์ด้วยขอบพระคุณค่าลาไปแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับรายการ business model เราพบกันทุกวันพุธเวลา14นาก30นาทีถึง15นาฬกาวันนี้ดิฉันนวรัชเจริญพินพบกันในวันพุธหน้านะคะสวัสดีค่ะ